สวัสดีครับคุณมด
สวัสดีครับ
เอาละครับ มาดูฮะมาดูโมกต้นนี้เป็นไง story มัน
โมกต้นนี้ก็เป็นโมกหนูลาเกาะหินครับอาจารย์
โมกนูราเกาะหินธรรมดานี่แหละแต่กว่าจะเกาะได้เป็นไงครับ
ครับ ก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกัน
ใช้เวลาทุกอย่างใช้เวลาหมด
ครับ
แล้วจะสร้างเป็นทรงอะไรครับเนี่ย
ก็เป็นทรงต้นนะครับอาจารย์เนี่ยเห็นไหมครับไม้เกาะหินยอดหินสูงเขียงแรกเอี้ยวหนีหินก่อนเลย
ครับ
นี่ก็กิ่งพอเอี้ยวมาก็กิ่งหนึ่งตีกับกิ่งสองกิ่งหลังกิ่งหน้ากิ่งห้าหกยอดเหมือนกันทุกอย่าง
ทรงต้นเอี้ยวแต่ออกลักษณะนี้หินเอ็นชาย
ใช่ครับ
ก็
ก็ถ้าเป็นโมกหนูลาผมแนะนำเลี้ยงให้ปลายเรียวแล้วค่อยมาทำกิ่ง
หมายความว่ารายละเอียดของกิ่งที่หลัง
ใช่ครับ
แต่ขึ้นกิ่งเมนก่อนนะ
ครับ
อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะ
ครับ
ไม่มีใครเขาบอกนะ คุณมดบอกเองนะครับ
<laughs>
นะเนี่ย สร้างกิ่งเมนก่อน
ครับ
ได้กิ่งเมน กิ่งเมน กิ่งหลักนะครับกิ่งหลัก แล้วกิ่งหลักหน้าสี่หน้าห้าหน้าแล้วก็ตั้งยอด
ครับ ก็คือตั้งกิ่งหลักรอแล้วก็เลี้ยงให้ยอดเรียวไว้เลยแขนงเดี๋ยวค่อยมาทำครับ
หลังจาก โอ้ไม่เลี้ยง
ถ้าไปทำแขนงกิ่งหนึ่งให้เสร็จก่อนแขนงกิ่งสองให้เสร็จก่อนมันไม่โตข้างบนครับ
อันนี้เลี้ยงในกระมัง
ใช่ครับ
มันจะซอฟสวย
ครับ
จะไม่เหมือนลงดินนะ
ครับผม
ลงดินเนี่ยบางทีมันเลย
คุมไม่อยู่ครับ
ผมไม่ทันมันอ่ะพอไม้เยอะ
ใช่ครับ <laughs>
ตัวนี้ก็เหมือนกัน
ครับผม
อันนี้โครงสร้างได้หมดแล้วนี่
ครับก็ รอทำรายละเอียดอย่างเดียวตำแหน่งกิ่งเมนอะไรมีครบหมดแล้วครับ
นะอันนี้ยอด
ครับ
ก็มียอดนี้นะ
ครับ
อันนี้ยอดขึ้นยอดกิ่งเมนมีหมดแล้ว
ครับผม
ทีนี้ในส่วนที่ตกอ่ะตกสร้างไงครับเนี่ย
กิ่ง กิ่งตกก็คือเลี้ยงให้ได้ขนาดก่อนเลยนะครับเพราะว่าไม้ตกกระถางเนี่ยข้างล่างมันชอบไม่โต เราแก้ปัญหาคือเราก็เลี้ยงไอ้ตกเนี่ยให้ได้ตามที่เราต้องการก่อนเลยแล้วเราค่อยมาสร้าง แขนงกิ่งเล็ก
สร้างกิ่งซับหน้าซับหลังซับหน้าซับหลังเนี่ยมาสร้างที่หลัง
ครับผมใช่เข้ามาสร้างที่หลังอะไรก็มีเมนไว้เหมือนกันครับแต่ก็จะ
มีเมนแต
ตัดทิ้งไปก่อ่น
เราคุมไว้ก่อน
ใช่ใช่ครับ
นะเมนแต่คุมไว้ก่อน
ครับผม
คุมไว้ก่อนอย่าเพิ่งมาสร้างรายละเอียด
ใช่ถ้าสร้างรายละเอียดพวกนี้เยอะปุ๊บตรงเนี้ยไม่มาแน่ๆเพราะว่าถ้าเป็นไม้อื่นยังไม่อยากจะมาถ้าเป็นโมกหนูล่าน่าจะหนักกว่าเดิมอะครับ
ไม่มาเลย โอ้โหนะ
พอไม้ตกตรงเนี้ยมันชอบไม่โตถ้าข้างบนเนี้ยเต็มเต็มแล้วอะ
ใช่นะเพราะฉะนั้นก็คือ
ครับ
จะต้องสร้างโครงสร้างก่อน
ก็คือให้ไปพร้อมๆกันนะครับอาจารย์เอาง่ายๆ
ก็เอาเข้าใจเลยอย่าไปสร้างกิ่งใดกิ่งหนึ่งก่อน
<laughs> ใช่ใช่ค่อยๆไปพร้อมๆกันพยายามประคองให้มีเมนมีอะไรไล่เรื่องแขนงรายละเอียดค่อยมาว่ากันทีหลัง
โอเคนะอันนี้ชัดเจนนะ
ครับ เชื่อผมผมเจ็บมาแล้ว
ท่องไว้เลยท่องไว้เลยนะครับนะ ไม่งั้นไม่รอดยาก
<laughs> ใช่ใช่ใช่
โอเค เดี๋ยวไปดูกันทีนี้ ในส่วนของไม้เริ่มต้นครับ เอามาดูอีกต้นหนึ่งคุณมดเป็นไงต้นนี้
ครับผมต้นนี้ก็จะทำเป็นไม้จิ๋วครับอาจารย์
ไม้จิ๋วนะโอ้โหคือฐานรากได้แล้ว
ครับ เนี่ยครับนิ้วโป้ง
อ๋อ
สูงสักประมาณ10%นิดๆแต่ต้นเนี่ยประมาณ
หมายความว่าส่วนสูงไม้จบแล้ว10 เซน
ประมาณ10%ผมกะจะจบสักประมาณ 10%
ตั้ง ครับ แต่ว่าฐานนี่ใหญ่มาก
ประมาณตูดขวดลิโพได้
นะเนี่ย ก๊อกน้ำเนี่ย
<laughs>
ก๊อกน้ำนะเนี่ย
ครับ อยากจะทำแบบอ้วนๆซูโม่ซูโม่อะครับ
ใหญ่ ใหญ่กว่า ให้มันบึ้มอ่ะ
ครับผม
ไม่ให้มันกองแกงนะ
ครับผม
ต้นนี้เหมือนกันกำลังสร้างสวยมากกำลังกระแสแมลงด้วย
ครับ
ถ้าไม้จบต้นนี้เขาขายกันอยู่ถ้าสวยนะ
โอ้ถ้าสวยๆจบๆไม้จิ๋วผมก็เขาเห็นก็ขายกัน3-4 หมื่นนะครับไม่ถูกนะครับผมบอก
แต่ถ้าผ่านเวทีประกวดก็หลักแสนเลย
ก็หลักหมื่นหลักแสนที่เขาขายกันที่ผมเห็นนะครับ
นะครับ นะเพราะนั้นเนี่ยให้เป็นแรงบันดาลใจนะครับ
ครับเกาะแบบชัด
นะครับเดี๋ยวผมให้ดูบิวอารมณ์ต่อนะครับคุณมดสร้างยังไงเราจะได้เป็นแนวทางด้วยนะครับอันนี้เป็นไม้ก่อหิน
พวกนี้เป็นเกาะหินครับ
โมกนุลาก่อหินนะครับเอา
ครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยสตอรี่เผื่อไปทำ
ก็ ต้นนี้ก็จะเป็นกิ่งตอนปลูกเสร็จปุ๊บก็เอามารื้อรากแล้วเกาะหินนะครับแต่อันนี้จะเป็นเกาะแค่รอบแรกยังไม่ได้มารื้ออีกรอบหนึ่ง
ต้องหลายรอบ
ใช่ครับ
ดูแลหลายรอบให้เอาจนสวย
ไม้เกาะหินนี่ถ้าผมที่ทำสวยๆนิ่งๆหรือต้องมี3 ถึง 4รอบครับถึงจะสวยได้เพราะว่าเนี่ยเขาจะเกิดรากใหม่ตลอด
ร่างใหม่เราก็ต้องมาดู
ครับ
บางทีไอ้ที่เก่าอาจจะไม่สวยอันใหม่สวยกว่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับเพราะนั้นมันมีปัจจัยหลายอย่างไม่ใช่ทำครั้งแรกครั้งเดียวแล้วจบนะครับนะ ก็ทำให้ดูนะครับเดี๋ยวไปดูอีก เนี่ยมาดูรากเกาะหินนะครับอันนี้โตแล้ว โหอันนี้บึ้มเลย
กว่าจะนิ่งได้อย่างนี้ก็นานอยู่อะครับ
นี่อันนี้นิ่งแล้วนะ
ครับ
อันนี้ฝังหินไว้หินข้างล่างก็สวยไม่สวยไม่มาเกาะนะครับ ต้องบอกเลยว่าที่สวยนะฮะถึงเอามาเกาะ แต่เราฝังจะไม่เห็นเราก็จะเห็นเฉพาะส่วนที่ไม้เกาะนะครับนะ
ครับ
นี่ในส่วนนี้ทั้งหน้าไม้หลังไม้ก็ดูเอาเนี่ยหลังไม้ นะครับ เดี๋ยวพาเข้าดง โมกหนูลาครับอันนี้เป็นดงโมกหนูลาเลยนะครับโอ้โห นะมีทุกสายพันธุ์ มีหลายชนิดนะฮะใบใหญ่ใบกลางใบเล็ก นะระวังลื่นอย่างเดียวเดี๋ยวหงายหลังนะครับ นะ โอ้โหโน่นนะครับ เนี่ยดงเลยครับกิ่งตอนยังพอมี กิ่งตอนยังพอมีนะฮะจองเอาก็แล้วกันถ้าไม่ทันถ้าทันก็ส่งได้เลยคุณมดนะครับนะ แบ่งปันพอมีนะครับเรื่องนี้พอมีเข้าหน้าฝนพอดีกำลังสร้างเลย กำลังปลูกไม่ใช่กำลังสร้าง นะกิ่งตอนเอาไปปลูกต่อทำเป็นพันธุ์ก่อน อันนี้เป็น
เป็นไม้เขียงไว้จะทำสร้าง
อ่ะเดี๋ยวจะให้คุณมดพาดู เอาสองต้นก็พอแล้วมั้ง
เนี่ยอาจารย์ต้องมาอยู่อย่างนี้เพราะหน้าไม้อยู่ฝั่งนี้
หน้าไม้ฝั่งนี้ อ่ะนี่เป็นไง ต้นนี้
ก็อย่างไม้ต้นนี้ก็
สร้างยังไงสร้างไงก่อนเริ่มต้น
เป็น ก็กิ่งตอนจัดรากแล้วเอามาลงดิน
ครับ ครับ
แล้วไม้ชุดนี้จะเป็นที่มีคลิปรากเกเรอาจารย์
โอ้ที่เราจัดกันนะ
ใช่ที่มาจัดรากเกเรที่มันออกไขว้เละๆอ่ะพอเรามาแก้ไขรอบสอง ผมว่ามันสวยดีเลยนะครับ
นี่เขียงแล้วเนี่ย
ก็
จะทำไหมจิ๋ว
จะมาทำไม้จิ๋วครับเนี่ยก็เขียงไว้จะส้ร้าง
โอ เห็นเขาขายได้เป็นหมื่นเป็นแสนจะเอามั่งกันเนี่ย
ก็จะลองเล่นมั่งครับ
ลองเล่นมั่ง
เนี่ยแต่ไม้จิ๋วอ่ะผมอยากเล่นแบบว่าไซส์ขวดลิโพ
ใช้ขวดใหญ่นะ
แต่เอาแบบไม่เกิน20 เซนเพราะว่า
ไม่เกิน 20 เซน
ถ้าไม้จิ๋วทำต้นเท่านิ้วก้อยนิ้วโป้งมันจบแล้วมันจะดูเล็กๆไปนิดนึงอันนี้
ไม่สวย
เป็น
ความรู้สึกส่วนตัว
ความ ใช่ครับ
ไม่ได้ไปว่าใครนะ
ไม่ได้ว่าครับ
ครับไม่ได้ว่าใครนะครับเพียงแต่ว่าเราชอบแบบนี้สไตล์เรา
ถ้าอย่างเงี้ย คือจบแล้วมันดูเต็มตากว่าครับ
ใช่
ใช่
นะครับมาดูอีกต้นหนึ่งคุณมด
นี่ครับ
ต้นนี้ก็เหมือนกันฐานสวย
ครับ
ฐานใหญ่สวย
เนี่ยครับ
โอ้โหนะ
เนี่ยไม้จากรากเกเรเละ
เราก็ทำกลับมาได้นะครับมันกลับคืนมาได้
<laughs> ไม่น่าเชื่อนะครับอาจารย์ พอทำกลับมาแล้วผมว่ามันสวยกว่าที่เสมอรอบแรกอีกนะครับ
มันสูงสูงต่ำต่ำไง
ใช่ครับ
มันไม่เรียบอย่างเดียว
ครับผม
และยังมีอีกเอาแบ่งปันนะกลุ่มนี้สามารถสั่งได้
ก็แบ่งปัน
ยกได้เลยเนี่ย
ขุดได้เลยครับคนถ้ามารับเองก็เอาไปต้นใหญ่ๆอย่างนี้แล้วก็ไปตอนต่อได้เลย
มารับเองก็ได้นะครับ
แต่ถ้าส่งอะยังไงมันก็ต้องตัดเหลือเตี้ย
ต้องตัดทิ้งอ่ะ อ๋อถ้าส่งต้องตัดใช่ไหมคุณมด
ถ้าไม่ให้ตัดก็ค่าส่งก็จะแพงหน่อยอะครับผมก็จะ
โอ้โห
ห่อใส่กล่องเหมาโลหรืออะไรก็ว่ากันไปอะครับ
เหมาโลก็ตกต้นละพันกว่า 2,000 อ่ะ
ค่าส่งอย่างเดียวก็เป็นพันแล้วครับ
แพงกว่าไม้อีก
<laughs>
เนี่ยนะครับอย่างนี้มาเอาเองดีกว่า
เนี่ยอันนี้จะเป็นตัวใบใหญ่เลยครับ
ใบใหญ่แล้วไปตอนเอาเหรอ
ก็แล้วแต่อยากจะไปเล่นยังไงครับอาจารย์เนี่ยดูรากครับเนี่ย
โอ้โหสวยมากครับตัวนี้ บอกเปิดเลยครับราคาเท่าไหร่ประมาณนี้ประมาณ
ก็อย่างนี้ก็ต้นละ3-4 พันแล้วแต่ต้นนะครับ
3-4 พันแล้วแต่ต้นนะฮะกลุ่มนี้อยู่ที่
ใช่ครับ
3-4 พันนะครับมาดูเอา
ครับผม
ต้นเล็กก็จะถูกลงหน่อย
แล้วแต่ความสวยของรากด้วยครับอาจารย์
อ๋อด้วยความสวยข้างล่าง
ใช่ครับ
ถ้าเล็ก สวยน้อยก็ถูก
ใช่ครับ
สวยของเจ้าของนะ แต่ถ้าเราบอกว่าสวยเนี่ยเราก็ซื้อถูกกันแล้วกันอันไหนเจ้าของสวนบอกสวยเราบอกขี้เหร่นะครับนะ
<laughs> <laughs> ก็รากก็ดีหมดอะครับเนี่ยไม้พวกนี้มันเป็นไม้
เนี่ยเหมือนกัน
เนี่ยพอ
อันนี้ไม่สวยก็ขี้เหร่ครับตัวนี้
<laughs> เนี่ยครับผมว่าอย่างเงี้ยรากอย่างเงี้ยสวยดีนะครับ
<laughs>
ให้รากเขายก45องศาครับ
นะไม่แบนไม่แบน
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องแบนนะครับเนี่ยทั้งนั้นเลย
ใช่ครับไม้พวกนี้ที่เรามารื้อจัดรากกันนะครับอาจารย์
นะที่เรารื้อจัดรากกันครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรกเปิดมาก็ใจหายครับตอนนี้เปิดมาสบายใจแล้วครับ
สบายใจต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยอันนี้จะใบเล็กนะคุณมนนะ
<laughs> พวกนี้อันนี้เป็นตัวใบเล็กครับ
ถ้าใครชอบซอฟต์ๆก็เอาแบบนี้
ครับผม
ผมมีทุกใบนะเอาไปจากคุณมดนี่แหละ ใบซอฟต์ๆอย่างนี้ก็ได้มันได้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่ง
<laughs> แต่ถ้าเป็นใบใหญ่มันจะโตเร็วไงครับ มันโตเร็วกว่าจริงๆนะจากที่ผมลองเลี้ยงดูแล้วอ่ะ
โตเร็ว ใช่ใช่
มันอาจจะเกิดการกลายพันธุ์หรือว่าอะไรก็ของมันสักอย่างก็ไม่รู้อะ
อะไรไม่รู้แหละมันต่างชนิดกันน่ะ
แต่มันก็แตกต่างจริงๆนะครับเรื่องการเจริญเติบโต
แตกต่าง ครับอย่างกลุ่มนี้ต้นใหญ่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ใช่ครับพวกนี้จะเป็นไซส์ใหญ่
ก็จะราคาแพงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ก็อีกราคาหนึ่งครับ
นะแต่ว่าประหยัดเวลา
ก็ซื้อไปปุ๊บก็ไปเขียงก็สร้างได้เลยเพราะพวกนี้รากสวยมากเลยนะครับอาจารย์เข้าไปดูได้นะครับ
โอ้โหนะ
เนี่ยต้นก็จะขึ้นสันขึ้นจีบแล้วครับเนี่ยดูดิ้
โอ ย
ไม่เล็กนะครับอย่างเงี้ย
โอ้ อย่างนี้ต่อหลักหมื่นครับ
ก็เกือบๆอะครับเพราะว่ามันก็เลี้ยงมาหลายปีแล้วครับอาจารย์
นะ ครับนะมันก็จะราคานั้นนะครับ
พอไม้พวกนี้ถ้าจบมามันก็หลายหมื่นอยู่แล้วครับเพราะว่าเนี่ย
ใช่
ยากเหมือนกันนะครับที่จะให้โมกหนูลาเขาขึ้นเป็นริ้วเป็นสันเป็นรอนเงี้ยครับ
ครับ ให้มันเป็นสันอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็น
ใช่ เนี่ยอย่างต้นนี้จะชัดมากเลยครับเนี่ย
มัน
ต้น
จะแยกเลย
เนี่ยต้นเป็นกีบชัดมากเลย
โหมันแยกเลยเนาะ
ครับ
แยกชั้นเลย
ครับ
อย่างเงี้ยครับก็นะไม่ถึงหมื่นก็เกือบถึงกันแล้วครับ
<laughs>
นะพันปลายพันปลายไม่ใช่1,000ปลายนะครับหมายความว่าเกือบหมื่นนะ
<laughs>
แล้วถ้าเอาไปยกไปแล้วก็ไปตอนได้ไหม
ถ้าใครมารับเองขุดไปทั้งต้นงี้เอาไปตอรอบเดียวก็แทบจะคืนทุนแล้วครับ <laughs>
คืนทุนแล้วอ่ะ นะมันสามารถสร้างงานได้หลายอย่างนะคุณมดนะ
เพราะว่าดงนึงอ่ะเอาจริงถ้ามาตอนจริงๆอ่ะโอ้โหได้หลายสิบกิ่งนะครับ
ถ้าสังเกตง่ายๆก็คืออาชีพก่อนที่ไม้จะจบก็คือ
ตอนกิ่งขาย
ตอนกิ่งขายนะฮะเวลาท่านมายกเลย
ใช่ครับ ครับ
นะเราก็ไม่หวงคุณตอนกิ่งขายได้แล้วก็ดีใจ
ครับ
นะครับท่านก็มาเอากิ่งพันกับเราก็แล้วกัน
น่ากิ่งตอนมีครับอาจารย์เนี่ยเป็นตัวใบใหญ่หมดเลยครับ
ว่าใหญ่นะเดี๋ยวผมก็จะเอาไปลงนะเผื่อเกษียณก็ได้พอดี
ครับ <laughs> ครับ
โอเคเอาละครับคุณวดมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วนะครับทุกอย่างบอกหมดเลยแม้กระทั่งไอ้ดินปลูก อะไรนะล้อยาง
<laughs> ครับ
นะเป็นแรงบันดาลใจหลายท่านนะไปทำตาม
โอ้เห็นล้อยางใช้กันเยอะครับผมเห็น
ใช้กันเยอะ
ถ่ายลงเฟซกันมาปลูกด้วยล้อยางกันเยอะมากเลยครับตอนนี้
เพราะฉะนั้นก็ดีใจนะเราได้เผยแพร่ความรู้
ดีใจ ดีใจครับ
คุณมดก็ดีใจนะครับไม่ปิดอะไรเลยนะไม่ปกปิดแต่กางเกงเนี่ยใส่ไม่กล้าถอด นะโอเคความรู้ให้หมดขอบคุณมากครับคุณมดครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ